เราไม่มีหูบอุนี้นะโอ้เห็นผูมาเลยผูมาเลยเขตพื้นที่ก่อนกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเพื่อนเพื่อนเอฟซีทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับส้มสองสุพรรณบ้านาคือเก่าเพื่อนเดิมกะค่อยกะจะขึ้นมาแต่ถ่ายหน้านะเพื่อนตะเวนกะค่อยคำลงแรงแล้วแหละยังไม่เมื่อยอยู่กะสิได้พาเพื่อนเพอฟซีทุกท่านหาคุดจิลอได้เพื่อนแบบนี้ได้กะค่อยคุดกับสาวแก้วแล้ว ไป,ไปเพิ่นลุยไปนทำกันบันนี้ไปติดตามไปทำกันเลยสแกเพิ่นยังสแกเพิ่นกำลังขุดนะทางเริ่มมีได้ช้ำได้ละได้ละโอ้มีทันโอ้เห็ทูมาแล้วบอกอะวิได้เห็นแล้วหู่มนะ หาหูเหินเลอย่ลเห็นหูอยู่ชิลหูมันบนี้เมีห็นซ้ำานืบเนาะปมากเห็นหูมันบ่ะนี้เนาะขุดเลยบ่ะนี้ปลเปล่งกำลังเจอเคอขอยนะ ้นสามสิบเซนสี่สิบเซนนี่นบลงานเพื่อกระกลายเติมลปก่อนก็สิได้คุูทอยก่อน คุยกับไอแห้งแล้วเพิ่นพากันไปหาขูดจิโร่รำกันบาดนีนโอ้เอ็ดแลยหีแลยขูนี่นี่ขูสีขาๆอยู่เนาะแต่จักมีจักบอลและขุดไปนกำกันเลยเพื่อนวันนี้เอาอีกแล้วฝนนี่ก็ได้ เราไม่มีหู้ียู่เปนไโอ้เหหูมาเลยเหูมาเลยเ <c oughs> คตพื้นที่ก่อนนี้กไรผด้ไรผู้นะาาหหลาหหลาายยแอไร

ăn <laughs> <laughs> được <laughs> nice. à, con khung lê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 n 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 khung lên khung khung lên กูมก่อนหนูหยาดจับมาเด้อเพื่อนเดอนไปนี่เด้อโอ้อยางใหญ่เลยนะเทบสักคู่ไว้ก่อนแล้วจะคอยถมน้ำหลัก พูดแ้วก็ทมบนี้ไปเดินเฮินมเลยกถือว่าพ่ออยู่พอกินเลยได้เพลินเพลนจะได้ใส่ก่อนนะ

Nhà lụa cho lít lụa. tuần lại chi lâu chạm với nó cô. sắm ใส่แล้วก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆมันนี่ข้อกือบชิดปะหน้าทีนี่เฮ่อสาวแก่เพื่อนนะเพราะว่าตัวนี้เพื่อนก็เพื่อนก็เคยเห็ดอยู่นะกันลาบกันก้อยจะขึ้นแล้วแม่งค่อยเห็ดนะแต่โคยีร้อนป่นนินแต่เฮ่อเพื่อนแหละถือว่าหลายอยู่แต่อาย่ก็กินอยู่ ตกโคเล่นน้อยเหรอกระไรป้าเพิ่นแล้วก็เพิ่นเฮทศได้เลยนะล้างก่อนบ่ล้างเพื่อความสะอาดเนาะล้างก่อนจกน้ำนี่นะล้างน้ำเด็กก็ไม่ได้ปูเปลิลบ๊อบ<ะ> นี่ผู้ที่จะซอยได้เพลินผู้จะซอยก็มีเหี้ยหลอกๆเนี่จะซอยเลยแม่มีแค่ซอยยันเปิดยันแม่เบิง้งแม่สอดพี่ใจอยู่ขอกินเพลินลองปุ้ยเพลินผมก็มีมัดได้ อาหารการดื่ก่อนกินกนะก,ก็มีหลายเมนูนะมีมกปลาแน่บอกชมพูชมักเชนพร้อมอีจิรออยโอ้ถือคักแล้วมานี่เข่ากันนึ่งแล้ร้ยรอยอีมกปลากับสแกวอุ่นไว้นะมันสุกแล้วเธอหนึ่งแล้วเนาะสุกแล้วบอกอเ,อเอออุ่นเลยซื้อ เกิดไม่เชียว่นมีนูโคแล้วก็ป่นโคแล้วก็ป่นแซ่บแสบเลยนะจะเกิดพี่นูเลยบบมองเขเริ่มไอหื่นเลยนะ,นะเริ่มอยากดเลยได้แบบเพื่อด้ ไม่โอ้พดเลย no. okay. oh, ต้องมือเท่ตัวเดียวล่ะอันนี้สุล้ะได้ทุกคนอือัดซีมบะไร่นินตัวใหญ่ๆหมาบเป็นไรกินแล้วบอลลูนเห็นแล้วนี่เงป่นได้ปนนี่ได้เป็นป่นป่น่น ไปจัดทางอนี่มู้วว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  ก็คือเกล้าเลยเพืเ่นอนๆตอนี้ปิดกลางไปตีนอ๊อฟวาย่านเขาตัวน้อยค่อยกลางอีร้อน

พอดีแล้วหลังจากตำได้พอสมควรแล้วก็เพิ่งจเสิเร์ฟผัก,กเลยสัเผื่อเลยผักเัอมันห,หอมๆก็ขัดก,กันเลยเด้เสิร์ฟผักไปกันจะได้เติมน้ำอีกน้อยนึง แล้วเพื่อนมีทีซ <a> ีมค <There> ้างเรื่อยๆหรือในน้องที่มันกันนี่ใช่แล้วเปล่าใชมเอาที่โดนมาทุ หน่อเพาะเลยอันนี้หมกปลาเอาก่ะพร้อมเลยก็จะได้เชิดโถยเลยก็เชิดปลาเข่าคือเข้า,ขาได้แต่ปลาเข่าสุกคนกินแล้วขลักๆปลาดุกบนบนเอนอี่ยโอ้ทุกคนนี่หมกปลาดุกแซ่บๆว่เลยโนี่เมนูที่หนึ่ง มาลูลามาเดี๋ยนมาบู้ชม่เดี๋ยเพินเมนูเข้ากัมีป่นจิโร่แล้วกัมกป่าแล้วกับส่ันเสนส่วนประกบาะมีผักสมติ้แล้วก็ผักคะเม็กมาเพินเซตนํากลยบนี้ันุยอ๋เดเนี่ปลาดุกะคเลย มีบงปอโอ้ยใหญ่มากน้าน้ามันอยู่หลอกคูดเนี่ยนี่สินข้าวเหรอทำมาทำมาขักเลย